วิธีถอนการติดตั้งไดรเวอร์ ที่ง่ายที่สุดนะครับ บางทีอาจจะ ไดรเวอร์มีปัญหาอย่างเช่นไดรเวอร์เสียง เสียงทำงานผิดปกติเสียงเบาเกินไป นะครับ เรามีวิธี อย่างเช่นว่าอันนี้ตัวนี้จะเป็น Windows 11 นะครับ ถ้าใครใช้ Windows 10 ก็ใช้วิธีเดียวกัน Windows 11 ปุ่มเมนูจะอยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Start Menu Windows 10 ปุ่ม Start Menu จะอยู่ฝั่งซ้ายมือข้างล่าง ให้กด ที่ปุ่ม Start Menu นะครับ โดยการ คลิกขวานะครับ ให้เลื่อนเมาส์มาแล้วคลิกขวาแบบนี้ หน้าต่างเมนูเขาจะเด้งขึ้นมานะครับผม แล้วเราเลือกไปที่คำว่า Device Manager ตรงนี้นะครับ พอเลือกมาแล้วจะมี driver ทั้งหมดนะครับ แต่ละภาคส่วนนะ เรียงขึ้นมา ผมจะลองติดถอนการติดตั้ง driver Sound ก็คือ driver เสียง ถ้าเราดับเบิลคลิก มันก็จะมี driver เสียง ทุกอย่างขึ้นมานะครับผม แต่ถ้าเราต้องการถอน เราก็ มาตรงที่ driver นั้นๆนะครับผม แล้วก็กด uninstall device แบบนี้นะครับ อย่างเช่นว่าผมต้องการถอน ไดรเวอร์ตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นไดรเวอร์เสียงของบลูทูธที่ผม ได้เชื่อมต่อแล้วมันก็อัปเดตให้อัตโนมัติ คลิกขวาแล้วก็ uninstall device กด uninstall ตรงนี้ครับ เสร็จแล้วแค่นี้เอง ไอ้นี่เราคลิกขวา uninstall เหมือนกัน แต่ถ้าใครต้องการแค่จะปิดมันไปเฉยก็คลิกขวา disable device กด yes นะครับ มันจะเป็นการปิด driver นั้น การปิด driver มันจะเป็นลูกศรดำๆชี้ลงแบบนี้นะครับ แต่ว่า driver ตัวนั้นโดนปิดใช้งานอยู่ อย่างเช่นว่า ผมไม่ต้องการใช้บลูทูธ ก็สามารถปิดได้นะครับผมก็คลิกเข้ามาแล้วก็คลิกขวาที่ตัว driver กด disable device ปิดการปิดใช้งานบลูทูธไปนะครับ เปิดใช้งานนั่นคือคลิกขวากด enable device ก็เป็นการเปิดใช้งานปกตินะครับ นี้ก็คลิกขวา enable device เปิดใช้งานปกตินะครับ แค่นี้เองครับในการ uninstall หรือว่าการลบ driver เก่าออกนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปดาวน์โหลด driver ที่ถูกต้องมาลงนะครับผม